สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม R นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นก้าวที่ ยี่สิบหก นะครับ เนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ถดถอยโทบิตนะครับ หรือ Tobit Regression นะครับ สำหรับ Tobit Regression นะครับ เป็นการประมาณความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงที่ตัวแปรตาม นะครับ มีค่าที่ถูกจำกัดนะครับ ซึ่งอาจจะถูกจำกัดซ้ายขวาหรือทั้งซ้ายและขวานะครับ สำหรับตัว Tobit Regression บางครั้งก็จะถูกเรียกว่าเป็น Sensor Sensor นะครับ ตัว Sensor Regression Model หรือการถดถอยที่มีการตัดตอนนะครับ เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดของตัวแปรตามนะครับ จึงถูกเรียกว่าเป็น Limited Dependent Variable ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างงานที่ใช้ในการวิเคราะห์ เกี่ยวกับ Tobit Regression ก็เช่นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความเร็วของรถยนต์นะครับ แต่ว่ากฎหมายมีข้อห้ามว่าจะต้องใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นนะครับอาจจะ ความเร็วของรถยนต์นะครับที่ศึกษานั้นอาจจะถูกจำกัดด้วยกฎหมายครับทำให้รถนะครับใช้ความเร็วได้ไม่สูงตามประสิทธิภาพของรถยนต์นะครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือปริมาณตะกั่วในตู้น้ำดื่มนะครับ ในมาตรฐานของ ยู เอส อี พี เอ นั้น กำหนดให้มีสารตะกั่วปนเปื้อนได้ไม่เกิน จุดศูนย์หนึ่งห้า มิลลิลิตร ต่อลิตรนะครับ ในลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้การศึกษาที่เกี่ยวข้องกับ สอง ปัจจัยนั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเข้าข่ายที่ต้องใช้การวิเคราะห์ถดถอยโทบิตครับ สำหรับตัวอย่างที่นำมาใช้นะครับเป็นเกี่ยวกับทักษะนะครับความสามารถทางด้านวิชาการนะครับ สำรวจจากตัวอย่างนักเรียน สองร้อย คนนะครับ ตัว เอ พี ที นั้นก็คือความถนัดทางด้านวิชาการ มีค่าอยู่ระหว่าง สองร้อย ถึง แปดร้อย คะแนนนะครับ ถ้านักเรียนตอบถูกทุกข้อจะได้ แปดร้อย คะแนน แต่ถ้านักเรียนตอบผิดทุกข้อจะได้ สองร้อย คะแนนนะครับ ดังนั้นนะครับคนที่ตอบถูกทุกข้อนั้นนะครับ เราก็จะไม่สามารถระบุได้ว่านะครับคนที่ตอบได้เหมือนกันนะครับ ได้ถูกทุกข้อเหมือนกัน จะมีความถนัดทางด้านวิชาการเท่ากันนะครับ เพราะว่ามีขีดจำกัดบนก็คือ แปดร้อย คะแนนนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลนะครับ นี่คือลักษณะข้อมูลที่มานำมาใช้ทดสอบก็มีทักษะการอ่าน ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้ประเภทโปรแกรมหรือสาขาที่อยู่นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม สาขาก็คือสาขา อันนี้เป็นอาชีวะนะครับ สามัญ และก็ตัว Academic นะครับ อันนี้วิชาการทั่วไปแล้วก็สามัญนะครับ มีอยู่ สาม หลักสูตรนะครับ เอ พี ที ก็คือคะแนนนะครับ ความถนัดทางด้านวิชาการนะครับ แพ็กเกจที่จะใช้ในการวิเคราะห์ Tobit ในโปรแกรม R ก็จะมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ท่านก็ไป install และ เรียก library ขึ้นมานะครับ install ทั้ง ห้า แพ็กเกจนะครับ จากนั้นนะครับถ้าท่านต้องการดูข้อมูลนะครับ ต้องการแสดงข้อมูลก็นะครับใช้ summary นะครับหรือ correlation นะครับกับตัวกราฟนะครับ ก่อนที่จะวิเคราะห์ Tobit ก็ติดตั้งตัว ห้า แพ็กเกจนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคำสั่งที่ใช้ในการวิเคราะห์ Tobit Regression นะครับ ก็จะมีตัว Tobit กับ Sen นะครับ Sen Regression นะครับ Sensor Regression นะครับท่านสามารถใช้ สอง ตัวได้นะครับ ตามด้วยตัวแปรตาม และก็ตัวแปรอิสระนะครับ มีการกำหนด ตัวเซนเซอร์นะครับอันนี้เป็นซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็น ไม่มีด้าน ซ้ายนะครับแต่ว่าเซนเซอร์นั้นอยู่ด้านขวาก็เลยเป็น right นะครับแปดร้อย คะแนนนะครับ สูงสุดก็คือค่า แปดร้อย ข้อมูลนะครับ ก็คือ Data เก้า นะครับ ในการวิเคราะห์บางครั้งเนี่ยนะครับ ตัวแปรกลุ่มนะครับ เช่นตัวโปรแกรมหรือสาขานั้น วิเคราะห์แล้วอาจจะไม่ sig นะครับ ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน reference นะครับ เพราะว่า default ของโปรแกรม R นั้น จะเลือก reference ตามตัวอักษรครับ ใครที่เป็นกลุ่มที่มีอักษรตัว A นำหน้านะครับ โปรแกรม R ก็จะใช้เป็น reference เป็นอันดับแรกครับ ดังนั้นนะครับ Academic จึงเป็น reference ในการวิเคราะห์แบบ default ของโปรแกรม R ครับ ซึ่งเราต้องหากเราต้องการเปลี่ยนจาก ตัว reference เดิมนะครับ ก็คือ academic นะครับ ให้เป็น vocational นั้นนะครับ ก็ต้องมาทำการระบุนะครับ factor ของ ตัวแปรนั้น แล้วก็ re-label นะครับ ตัวแปรนั้นนะครับ แล้วก็ระบุ reference ว่าเป็น vocational นะครับ จากนั้นก็ทำการ rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับข้อมูลที่ใช้ในการทดสอบ Tobit ก็จะมีรูปร่างหน้าตาดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งก็จะแยกเป็น สาม สาขานะครับ แล้วก็มีคะแนนทักษะการอ่าน ทักษะคณะคณิตศาสตร์ และความสามารถทางด้านวิชาการ โดยมีตัวแปรกลุ่มเป็น สาม กลุ่มก็คืออาชีวศึกษา สายวิชาการสายวิชาการกับสายสามัญทั่วไปนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับตัว correlation นั้นจะพบว่า ตัวแปรที่ใช้ที่เป็นค่าต่อเนื่องก็มีความสัมพันธ์กัน ระดับกลางนะครับ สูงสุดก็จะเป็นจุดเจ็ดสามนะครับระหว่างคณิตศาสตร์กับ เอ พี ที นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวพอดกราฟบ้างนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ตัวข้อมูลค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับ ระหว่างตัวอะไรครับ read กับตัว อันนี้เป็นการกระจายตัวของ read นะครับ read กับ math ก็จะมี correlation ประมาณจุดหก หกจุดหกสี่ นะครับ การกระจายตัวระหว่างคณิตศาสตร์กับ การอ่านนะครับ จะเห็นว่ามีความสัมพันธ์ลักษณะเป็นเชิงเส้นตรงนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่ว่าพอสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าเหมือนกับถูก จำกัดอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อดูกราฟเฉพาะตัว เอ พี ที จะเห็นว่าค่าสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะมีจำนวนมากรองเยอะนะครับ ทีนี้มาดูผลของ Tobit Regression นะครับ Tobit Regression รันได้ในหลายแพ็กเกจนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอยู่ สอง แพ็กเกจก็คือของตัว Tobit นะครับ ตัว Tobit นี้ก็พิมพ์คำว่า Tobit เข้าไปนะครับ ตามด้วยตัวแปร ตามแล้วก็ตัวแปรอิสระระบุเซนเซอร์ครับ เซนเซอร์ที่เราใช้นี่ก็คือ สูงสุดไม่เกิน แปดร้อย ครับ ก็จะเป็น right เท่ากับ แปดร้อย ถ้ามีขั้นต่ำก็จะเป็น left นะครับ ซ้ายขวานะครับ ข้อมูลใช้ Data เก้า นะครับ เวลาดู observe เราจะเห็นว่ามีข้อมูลทั้งหมด สองร้อย นะครับ left sensor ศูนย์ นะครับ ไม่มี unsensor นะครับ หนึ่งแปดสาม right sensor ก็คือมีค่า แปดร้อย นั้นอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ลายนะครับ ก็คือเป็น maximum นะครับ อันนี้ก็คือผลของค่า สถิติที่วิเคราะห์ได้นะครับ จะเห็นว่ามีกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ significant ของตัวโปรแกรมก็คือ general นะครับ ส่วนตัว vocational นั้นนะครับ significant ตัวสาขาที่ไม่โชว์ในนี้ก็คือตัว academic นะครับ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยตัว A จึงถูกบังคับนะครับ ถูกจับให้เป็น reference นะครับ ทีนี้มาดูตัว อีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือ Sen นะครับ Sen regression นะครับ sensor regression จะเห็นว่านะครับก็เพียงแค่เปลี่ยนตรงนี้ครับ sensor regression จากนั้นตัวอื่นก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวค่า observe ก็เหมือนกันนะ มี right sensor นะครับ ถ้าเมื่อดูค่าสัมประสิทธิ์จะเห็นว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เท่ากันเลยนะครับ ก็คือกลุ่ม general ไม่ significant นะครับ ถ้าเกิดผมเลื่อนสไลด์ดูจะเห็นว่านะครับ ความต่างระหว่าง Tobit regression กับ censoring regression นะครับ ไม่มีความต่างเลย ยกเว้นตัวอักษรประกอบนะครับ จะเห็นไหมครับ ตัว error นะครับใน sensor regression นั้นจะเป็น e เล็กนะครับ ขณะที่ Tobit regression กลายเป็น e ใหญ่ แล้วก็ตัว Tobit regression นะครับเป็น c value ตัวนี้เป็น t value นะครับ ส่วนค่าต่างๆเหมือนกันหมดเป๊ะนะครับ ดังนั้นการใช้ package ของ Tobit นะครับ หรือใช้คำสั่ง Tobit กับ censoring regression ก็ให้ค่าเท่ากันครับ จากนั้นมาดูที่นะครับ จะเห็นว่าเนื่องจากว่าตัวข้อมูลกลุ่ม general ไม่ significant นะครับ จึงนะครับทำการ recode นะครับ recode reference นะครับ ก็คือเปลี่ยนกลุ่มและกลุ่มอ้างอิงนะครับ จากนั้นก็ทำการรันใหม่นะครับ อันนี้เป็นผลการรันใหม่ ซึ่งจะพบว่านะครับทุกกลุ่ม significant หมดนะครับ เดิมนั้นจะเห็นว่าเรามีโปรแกรมอยู่ general กับ vocational นะครับ เมื่อเปลี่ยนกลุ่มใหม่แล้ว academic ก็จะโผล่มา general ก็จะมีอยู่ แล้วก็ vocational เป็น reference จะเห็นว่าทั้ง academic กับ general นั้น significant หมดนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว sensor regression บ้าง ก็จะเห็นว่าเหมือนกันครับ ค่าไม่ได้ต่างกันเลยก็เท่ากันนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบทั้ง สี่ โมเดลนะครับ ซีกด้านซ้ายก็คือการใช้ reference ตามค่าตั้งต้นของโปรแกรม R ส่วนซีกด้าน ขวานะครับ ก็จะสลับ reference ใหม่ให้เป็น vocational นะครับ จะเห็นว่านะครับเมื่อสลับ reference แล้วก็จะให้ค่าเท่ากันนะครับระหว่างสลับกับไม่สลับเป็นไงครับ ถ้าเราไม่สลับนะครับ บางกลุ่มอาจจะไม่ sig แต่พอสลับแล้วก็ sig ทุกกลุ่มนะครับ แนะนำให้ ทุกท่านถ้าเกิดทดลองวิเคราะห์แล้วปรากฏว่า บางกลุ่มของตัวแปร categorical นั้นไม่ significant ก็ลองสลับ reference ดูนะครับ ท่านอาจจะพบ ปรากฏการณ์เช่นตัวอย่างนี้ก็คือ significant นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ Tobit Regression นะครับท่านจำเป็นจะต้องมีตัว แพ็กเกจอยู่ ห้า ตัวนะครับ ก็คือไล่พวกนี้เลยนะครับ ไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นนะครับเมื่อ install เสร็จแล้วก็มาที่ library นะครับ เลือก library นะครับ จากนั้น นะครับ เราก็จะมาที่ตัวนะครับ ตัวข้อมูลนะครับ ตัวข้อมูลเราก็จะได้นะครับตัว summary นะครับ ตัวนี้ก็คือข้อมูลที่ถูกใช้ correlation ระหว่าง ตัวแปรค่าต่อเนื่อง ส่วนตัวกราฟนะครับ ผมก็จะขยายนิดนึง นี่คือกราฟที่ได้มานะครับ ระหว่างตัวแปร read math แล้วก็ตัว เอ พี ที นะครับ จะเห็นว่ามีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับ การกระจายตัวนะครับ ก็อันนี้เป็นค่อนข้างเกือบเกือบจะเป็นระฆัง คว่ำนะครับ ก็คืออาจจะสมมาตรเล็กน้อยนะนะครับ แต่ที่สังเกตได้ก็คือตัว เอ พี ที นั้นนะครับ จะนะครับไม่ค่อยสมมาตรนะ เพราะว่า มันถูกจำกัดด้วยคะแนนสอบสูงสุดคือไม่เกิน แปดร้อย นะครับ มันก็เลยอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับ ให้เห็นได้ชัดเจน ตัวต่อมานะครับ เมื่อเราทำการนะครับ run ตัวนี้แหละนะครับ เราก็ต้องมา run ตัว Tobit ครั้งแรกก่อนนะครับ ผมเลือกเอา สอง สมการนะครับ เมื่อเรา run ไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่านะโมเดลที่หนึ่งนะครับ ก็จะให้ค่าตัว observe มานะครับว่ามีทั้งหมด สองร้อย นะครับมีเซนเซอร์ที่อยู่ มี คนที่ได้คะแนนเต็ม แปดร้อย อยู่ สิบเจ็ด คนนะครับ ผลการวิเคราะห์ก็ sig เกือบทุกตัวยกเว้นตัวแปรโปรแกรมนะครับ โดย general นั้นไม่ significant vocational นั้น significant นะครับ ทีนี้มาดูตัวโมเดลที่สองนะครับ ซึ่งเป็น sensor regression นะครับ เราก็จะพบเห็นเช่นเดียวกันก็คือว่าไม่ sig ครับ ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับ ผลการวิเคราะห์ก็เหมือนเหมือนกันว่า ตัว general นั้นนะครับ ใน หลักสูตรสามัญทั่วไปนะ คนที่เรียนนั้นจะมีคะแนนนะครับ ไม่ได้แตกต่างนะครับ ก็คือไม่มีนัยยะสำคัญทางสถิตินะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนกลุ่มครับ ก็ต้องลองเปลี่ยนก่อน เพราะว่าวิเคราะห์บางกลุ่มไม่ sig ก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มดูนะครับ ก็จะ change ตัว reference นะครับผมก็จะให้ดูตัว ตัวข้อมูลก่อน อันนี้ก็คือตัวตารางนะครับ Academic มี สี่สิบห้า General หนึ่งร้อยห้า แล้วก็เป็น Vocational ห้าสิบ นะครับ จากนั้นก็มาดูกำหนดตัวแปรนะครับ ให้เป็น factor นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ สลับ close นะครับ re-level นะครับ จากนั้นก็กด run นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกด run ไปแล้วนะครับ เราก็กำหนดให้เป็น factor นะครับ ตัวแปรที่ต้องการ re-level นะครับ แล้วก็ทำการ re-level จากนั้นเราก็มา run ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ เลือกในโมเดลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ run นะครับ จะเห็นว่านะครับเมื่อเราทำการสลับ reference แล้วนะครับ ทั้งตัวการวิเคราะห์ด้วย Tobit หรือว่า Sensor Regression ก็ significant แล้วก็ให้ค่าสัมประสิทธิ์เหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ Tobit Regression ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งในการวิเคราะห์ถดถอย ถ้าหากเรามีข้อจำกัดว่าตัวแปรตามของเรา มีการจำกัดค่าได้นะครับ เช่นนะครับค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด หรือทั้งสูงสุดและต่ำสุดนะครับ จะต้องกำหนดตัว Sensor Variable ให้นะครับ แล้วก็มีการนะครับระบุตัวแปรอิสระนะครับ ที่เป็นตัวแปรหลายกลุ่ม สามารถสลับกลุ่ม reference ได้นะครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ